จากคลิปที่แล้วที่เราทำแสงนีออนไลท์นะครับ ทีนี้เราจะมาทำเป็นแบบ ตัวประกายแบบนี้นะครับ คือให้เราทำแบบหลักการเดียวกันนะครับ ก็คือข้างนอกใส 100% ข้างใน ใส 97% แล้วก็นำมา blend กันนะครับ แต่วัตถุเดิมนี้เราจะทำเป็นวงกลมใช่ไหมครับ จะทำให้ดูนะครับแต่เราทำเป็นวงกลมแล้วลงสีขาวนำลายออก นำเอาลายออก จากนั้นก็กด ใสทำใสแบบยูนิฟอร์มกำหนดเปอร์เซ็นต์ 100% นะครับ มันจะใสจนทะลุเลย และจากนั้นเราย่อลงมาที่ขวาบวก อันนี้เราเปลี่ยนจาก 100% เป็น 97% นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ blend นะครับ blend วงกลม2อันเข้าหากันนะครับ เราก็จะได้ ตัวประกายแสงแบบ เราจะเพิ่มเพื่อให้ สีเป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ตรงนี้ มันก็จะเริ่มสว่างมืดมืดลงนะครับ ตามที่เรากำหนด ทีนี้เราก็มาพูดถึง ตัวแสงซึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องทำโครงสร้างของเขาให้เป็น แฉกนะครับ วิธีทำโครงสร้างของเขาให้เป็นแฉกก็คือ ให้เราวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ จากนั้นเราก็กดเครื่องมือ Distort นะครับ Distort เลือกเป็นแบบ Distort กังหันนะครับ จากนั้นกดเราลากเข้านะครับ เราปรับตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาได้ศูนย์กลาง แล้วเราก็ปรับ ความแฉกนี่ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมได้ตัวนี้มาแล้วผมก็ทำเป็นสีขาวนะครับทำลายออก เอาลายออกนะครับ จากนั้นก็กำหนดให้เขาเป็น ใส 100% Uniform Fill Uniform ใส 100% แล้วย่อลง ที่ขวาบวก จากนั้นเราก็เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของเขาเพราะมันก็มาเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นจาก 91 นะครับ คือตัวนี้เราแล้วแต่เราตัวกำหนดนะครับ จากนั้นก็นำสองอัน blend เข้าหากัน จะเห็นว่าลายเส้น blend นี้เขาก็จะทำให้ ดูเป็นประกายแบบ สะท้อนแสงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องการความเข้มหรืออ่อนเนี่ยให้เรามาปรับที่ตรงนี้นะครับ เข้มมากหรืออ่อนน้อยนี่ลองดู จนสมมุติว่าได้ step ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ทีนี้การใช้งานนี้เรา ตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้เราต้องจับให้โดนตัวไหนนะครับเห็นไหมครับ จับโดนตัวไหนจากนั้นเราจะมาปรับเปอร์เซ็นต์เขาได้ 98% นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้นะ 98% เราสามารถนำมากด ย่อลงนะครับ ย่อลง บวกให้มันได้อีกอันนึงนะครับ แล้วหมุนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิดประกายแสง ลักษณะนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้โดยเราใช้วิธี จับไว้แล้วเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการนะครับ จับไว้ทั้งเซตเลยแล้วเปลี่ยนสีพร้อมกัน เราก็จะได้ประกายของแสงที่มีแสง โนนหัวไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็นำ ตัวนี้มาแปะเข้าไปที่ตัว หนังสือที่เราต้องการทำให้เขาเป็นประกาย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน มีความ ใสไม่เหมือนกันเราก็สามารถปรับปรุงได้อีกนะครับ ทำให้เราได้สร้างประกาย ไม่จำเป็นต้องทำชั้นเดียวนะครับอย่างเช่นผมจะทำให้ดูนะครับตัวนี้ชั้นเดียวนะครับ ผมจะกดบวกที่คีย์บอร์ด1 2 3 4คือผม เหมือนอัดเข้าไป4ตัวนะครับแล้วก็หมุน มันจะมีซ้อนกัน4อัน หมุนให้มันเป็นด้านตรงข้ามกัน ย่อให้เล็กลง เห็นไหมครับเราได้ประกายที่แบบว่า ดูแปลกตาแล้วก็สวยงามกว่า เราก็สามารถนำตัวนี้ ไปใช้ประกบเข้าไปที่ตัวแบบของเรา ก็จะได้ตัวหนังสือแบบ วิ้งๆนะครับลองทำกันดู